ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เราจะพามาชมของดีของเด็ดหมู่ หก นะคะ ตอนนี้เราอยู่กับคุณน้าบุญสืบโตบัวงาม สมาชิกองค์การบริหารส่วนตำบลคลองห้านะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้คุณน้าสืบมีเมนูเด็ดเมนูดังอะไรแนะนำคะ
วันนี้จะตำผลไม้ไข่เค็มค่ะ
ค่ะ หนูได้ยินมาว่าไข่เค็มที่นี่ทำเองด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะทำเองค่ะ
เดี๋ยวเราจะพาไปชมตำผลไม้ไข่เค็มด้านในกันเลยค่ะ
ค่ะ
อ่ะ แซบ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 ถึงเพชรถึงแสบแสบเข้าถึงสวงแซบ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 ทั้งเพชรถึงแสบแสบเข้าถึงสวงตำไทยตำลาวหายห่วงตำไทยตำลาวหายห่วงสูตรของยายดวงเฮ้ยแซบอีเล มานี่สิบอกให้ ขั้นตอนการตำบักฮุงมันบ่ยากยงโปรดฟังให้ดีขั้นตอนการตำบักฮุงมันบ่ยากยงโปรดฟังให้ดี ย้ำปรุงละบีบบักนาวใส่น้ำลายเริ่มไหลกลิ่นหอมหยวนยี่ปลาร้าตักลงหนึ่งบวงก็เอาตอนตวงบวงหนึ่งพอดีห่วยพ่วงสากจากไส้ไปฝาเนี่ยพ่วงสากจากไส้ไปฝาชิมเบิงว่านัวแล้วค่อยตำอีกทีฮู้ฮ่ายฮู้ฮ่าย อ้าย ฮู้ฮ่ายฮู้ฮ่ายโอ้ยปฏิโทมันเสียบมันเผ็ดแม่เว้ยเนาะเสียบอืม ให้เด็กน้อยเอาหน้ามาแม่อืมแซบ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 ถึงเพชรถึงแซบแซบเข้าถึงสวงแซบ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 ถึงเพชรถึงแซบแซบเข้าถึงสวงตำไทยตำลาวหายห่วงตำไทยตำลาวหายห่วงสูตรของยายดวงห้วยรสมันก็แซ่บอีหลีตัวล่ะเฮ้ย <laughs> ส้มตำตำราอีสานชื่อเสียงสถานไปทั่วธานีนานส้มตำตำราอีสานชื่อเสียงสถานไปทั่วธานี ยวกโบกยวกโบกยวกโบกปาดยวกมกยวกโบกยวกโบกเสียงสากับครกดังหอดมูซีสาหอดเมืองนอกเมืองนาฝรั่งมังคะเขาย่องอร่อยดีปูดองเป็นของคู่กันปูดองและเป็นของคู่กันทองใส่บ่ป้อนละเข้ากันดีดีฮูฮ่าฮูฮ่าย ฮูฮ่ายฮูฮ่ายเว้ยเว้ยเว้ยเผ็ดเผ็ดเผ็ดปาดเด็กน้อยเอาหน้ามาให้ยายเนี่ยลูกมาเมีย หาย แซบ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 ถึงเพชรถึงแซบแซบเข้าถึงสวงแซบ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 ถึงเพชรถึงแซบแซบเข้าถึงสวง ตำไทยตำลาวหายห่วงตำไทยตำลาวหายห่วงสูตรของยายดวงเอ้ยแซ่บอีหลีแซ่บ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 ถึงเพชรถึงแซ่บแซ่บเข้าถึงสวงแซ่บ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 ถึงเพชรถึงแซ่บแซ่บเข้าถึงสวงตำไทยตำลาวหายห่วงตำไทยตำลาวหายห่วงสูตรของยายดวงรสแซ่บอีหลี นาน แซ่บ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 ถึงเพชรถึงแซ่บแซ่บเข้าถึงสวงแซ่บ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 ทั้งเพชรถึงแซ่บแซ่บเข้าถึงสวงตำไทยตำลาวหายห่วงตำไทยตำลาวหายห่วงสูตรของยายดวงเฮ้ยแซ่บอีเล มานี่สิบอกให้ ขั้นตอนการตำบักฮงมันบ่ยากยงโปรดฟัง